ครับกลับเข้าสู่ช่วงท้ายของรายการกับช่วง Open Box นะครับที่เราทั้งสองคนจะมาเปิดกล่องอุปกรณ์ให้กับคุณผู้ชมได้ชมกัน
ครับช่วงนี้
วันนี้ทำไมมีโอ้โหระยงระยาง
จัดเต็มเลยใช่ไหม
ช่วงนี้ทำไมเอ่ย
ช่วงนี้ก็คือ Windows 10 กำลังจะออกแล้ว
อ๋อ ฮะ
ก็มีหลายคนถามเหมือนกันว่าเอ๊ะ Windows 10 มันแตกต่างยังไง
ครับ
Windows 10 เนี่ยแตกต่างยังไงนะครับเอ๊ะเราก็เลยวันนี้จะมาเปิดกล่องดูว่ามันมีอะไรใหม่บ้างนะครับ
ได้เลยนะครับ
สิ่งแรกที่ท่านผู้ชมจะเห็นใน Windows 10 เนี่ยนั่นก็คือ
คือ
ปุ่ม Start ครับกลับมาแล้ว
ครับโอ้โหหายไปนานนะครับหายไปหลายเพลาเลยทีเดียว
หายไปนานครับ นะครับซึ่งก็ต้องบอกว่ามีหลายนะครับต้องบอกว่าอันนี้ฮะอย่างที่ในส่วนของ ในเรื่องของการดูข้อมูลต่างๆเนี่ย
อือหือ
สามารถเข้าไปดูได้นะครับอันนี้จะเป็นข้อมูลลูก
ครับผม ครับ
อันนี้ก็เป็นของผมนะครับปุ่ม Start ก็ หน้าตาก็มีการเพิ่มแอปพลิเคชันต่างๆได้ก็อีกอันหนึ่งครับที่ไม่พูดไม่ถึงไม่ได้
ครับ
นั่นก็คือ Project Sparta
สปาร์ตาคอส
Sparta
สปาอ๋อเหรอฮะ
จริงๆก็คือ Microsoft Edge นะครับก็คือตัวนี้ก็คือเป็นเว็บเบราว์เซอร์ที่มาเปลี่ยนจาก
ครับ
IE Internet
IE
Explorer
ครับ
นะครับเปลี่ยนเป็นโปรเจกต์นี้นะครับโปรเจกต์นี้มีความสำคัญยังไง
โปรเจกต์นี้นะครับ อือหือ
นะครับเวลาเราเข้าเว็บเบราว์เซอร์โดยส่วนมากนะครับ
ครับ มันเร็วขึ้นมากนะครับ
บอกได้ เร็วขึ้นไหมจากที่ผมทดสอบมาเร็วขึ้นครับนิดหน่อย
ครับโอเคนิดหน่อยนะครับ
นะครับ และแต่มีความข้อเสน่ห์ของมันคืออะไรเสน่ห์ของมันอยู่ตรงนี้ครับ เราเข้าไปปุ๊บเราต้องการเขียนข้อความบนหน้าเว็บเบราว์เซอร์
ได้ด้วย
ใช่ครับเราสามารถเข้าไปขีดเขียนนะครับ
ครับ
วาดลงไปวงเข้าไป
ทำไมอ่ะเขาเอาทำไม
คือเหมือนกับว่าเราต้องการทำเป็น OneNote ไง
อ๋อ
แบบว่าเราดูปุ๊บเอ๊ะเราชอบไฮไลท์ตรงนี้เราไฮไลท์เข้าไป
ฮะ
เหมือนเราเวลาไฮไลท์อ่านไฮไลท์อะไรเงี้ย
อ๋อมีไฮไลท์นะครับ
นะครับลบได้นะครับถ้าเกิดสมมติว่าเราต้องการลบข้อความ ไฮไลท์
ลบได้เลย
นะครับ
อ๋อ
เมื่อกี้เราเขียนแล้วใช่ไหมมีอีกอันนึงครับที่น่าสนใจก็คือฟังก์ชันในการ
ครับ
crop ก็คือสมมติว่าเราต้องการ crop เฉพาะส่วน
อืม
แล้ว crop เสร็จแล้วก็สั่ง copy ไปวางบน short note ในการนี้ฮะเราสามารถเข้าไปแชร์ใน
อืม
OneNote ก็ได้
ก็ได้นะครับผม
นะครับอันนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่น่าสนใจ
ครับ
แต่มีอันนึงครับก็คือถ้าเกิดสมมติคนบอกว่าท่านผู้ชมอยากจะเป็น
ครับครับผม
Internet Explorer
อืม
ก็มีเลือก option ครับกดเข้ามาเราไปเลือกเป็น Internet Explorer ก็ได้
ยังจะมีคนกลับไปใช้อีกเหรอครับ
ก็อาจจะมีนะอาจจะมี
อาจจะมีนะครับ
แต่จริงๆอันนึงก็คือฟังก์ชันมีอันนึงก็คือคีย์ลัด
อ๋อคีย์ลัด
คีย์ลัดคือโดยส่วนมากเรากด Windows นะครับเราเปิดอาจจะต้องเปิดหลายๆหน้าจอสักนิดนึง
ครับ
นะครับเปิดโฟลเดอร์
แต่ไปได้เยอะๆโอเค
นะครับอย่างนี้ฮะเปิดแอปพลิเคชันนะครับแล้วต้องการกด Windows Tab
ครับ
ก็จะเป็นหน้าจอที่เป็นเหมือนกับการแยกหน้าจอให้นะครับและอีกอย่างนึงก็คือถ้าสมมติว่าเราเข้าไปต้องการให้หน้าต่างเนี่ยย่อโดยผ่านฟังก์ชันคีย์ลัดก็กด
ครับ อ๋อ
Windows แล้วปุ่มลูกศรลงก็จะ
ก็จะย่อให้
ใช่แล้วก็จะขยายขึ้นมาอีกทีหนึ่ง
โอเค ได้
นะครับ
นะครับมานั่นไง
นะ นี่ครับ
ชัดเจนครับผม
แต่ที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลย
อะไรเอ่ย
นั่นก็คือ
ครับ
Cortana
คอนชนา
นักเตะไม่ใช่ เวลาบก.ต้องพูดกับ Cortana ลองคุยกับเขาหน่อยนะครับเป็นผู้ช่วยเสมือนที่น่าสนใจก็คือตัวนี้ฮะ
ครับผม ได้ โอเค
กดไมค์ปุ๊บ
ให้คาโตนะ โอ้เอ้เขาอยู่ในนี้เหรออยู่ในนี้
ลอง ไม่ใช่ เขาอยู่ในซอฟต์แวร์นะครับเป็นผู้ช่วยเสมือนแต่สมมติว่าเราต้องการ
อ๋อ โอเค ครับผม
search หาข้อมูลต่างๆในอินเทอร์เน็ตหรือต้องการหาในโฟลเดอร์ก็สามารถทำได้
ครับ ก็ได้อะลอง
เรากด นะครับ
โฟโต้
เขาไปที่ไหนครับเป็นที่เว็บเบราว์เซอร์อย่างที่บอกว่าจะ search หา
ชัดเจนนะครับผมบอกภาพ
<coughs> นะครับ
photo ขึ้นมาสำเนียงผมดีเนี่ย
แต่ตอนนี้นะครับใน
อ๋อ
Windows 10 เนี่ยยังไม่รองรับภาษาไทย
ครับ
นะครับก็จะเป็นภาษาอังกฤษ
ภาษาอังกฤษไปก่อนนะครับ
นะครับ ถ้าเกิดท่านผู้ชมสนใจนะครับสามารถไปดาวน์โหลดมาทดลองกันได้อยู่
ได้เลยนะ
นะครับแต่ว่าตอนนี้ก็จะเปิดขายจำหน่ายวันที่ 29 กรกฎาคมนะครับเตรียมตัวไว้ก่อน
ครับ ครับผม เตรียมตัวไว้ก่อนนะครับผมและนี่ก็คือทั้งหมดของรายการ
นะครับ
At Inbox นะครับเรานำเสนอข่าวสาร IT นะครับแอปพลิเคชันรวมทั้งนวัตกรรมใหม่ๆในช่วง Open Box เช่นนี้นะครับถ้าเกิดท่านใดมีคำแนะนำติชมเชิญได้ที่แฟนเพจที่อยู่ด้านล่างนะครับ
อย่าลืมนะครับติดตามชมพวกเรานะครับทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับเวลา 3:45 ถึง 4 ทุ่มนะครับทางช่อง MCOT Family แห่งนี้นะครับหมายเลข 14 ระบบเคเบิลและดาวเทียมหมายเลข 24 นะครับวันนี้พวกเราสองคนพร้อมทีมงานขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ Photo.